สุขสบายดีพี่น้อง สบายดี เอฟ ซี ทุกๆท่าน ภายในประเทศหรือต่างประเทศ อยู่ดีแม่งทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อ ที่ส้มส่องอติแม่ใหญ่เขียว อยู่เย็นเป็นสุขไปทุกๆท่านพี่น้องเอ้ย มาพบพ่อกับแม่ใหญ่เขียวอีกแล้วพี่น้องเอ้ยคือเก่าเหมือนเดิมพี่น้องเอ้ย หลังจากนั้นแม่ใหญ่เขียวก็จะถ่ายรอบรอบไปตามทิวทัศน์ธรรมชาติแม่ใหญ่เขียวจะย่างไปหา แม่ใหญ่เงิ่งนะพี่น้องเอ้ย แม่ใหญ่เขียวสิไป สัมผัสแม่ใหญ่เงิ่งกับแม่พี่น้องเอ้ย สัมผัส ตัวจริงเสียงจริงพี่น้องเอ้ย ผีมีแท้พี่น้องเอ้ย จากคำว่าของแม่ใหญ่เงิงเด้อพี่น้องเอ้ยส้มหับ หับส้มหับพังน้องกันพี่น้องเอ้ยบัดสิเป็นแนวใดเนาะ จากนั้นก็ย่างไปสิไปเฮือนแม่ใหญ่เงิงเนาะ แซ่เพิ่นเล่า ให้พัง สัดๆพี่น้องเอ้ย ว่ามันมีเทหรือบ่มีเนาะ ให้เบิ่งตาม คำขอของอัน แม่ใหญ่เขียวสิให้เพิ่นเล่าให้ฟัง อืม ไออีน้อยพักกะลิ่นบอกกับน้องบ่ลูก
โอ้ยวัยรุ่ง สบายดีป่าลุง
ขอบใจลูกขอบใจอยู่ดีไม่แห้งเบิดทุกๆคนพี่น้อง น้องหนุ่งลูกหลานเอ้ย ฮ่าถกมาพบพ่อพระเอก พระเอกขี่รถโอ้ยมันจะตกคอยลูกจะตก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  ตกแท้ๆตกแท้ๆ พระเอกอาเต้ขี่รถพี่น้องเอ้ย สบายดีเพิ่นบ่ลูกเอามึงดู
สบายดีป่าลุง
ขอบใจขอบใจ เอาละ
ป้า ป้าลุงมากินกิน กล้วยน้ำใจนะ
โดยโดยลูกคือเป็นสบายดีเพิ่นลูก อืม มีแต่ป้าลูกมาหลีน้ำเตะเด้อเพิ่นว่า หลังจากนั้นแม่ใหญ่เขียวก็สิย่างเข้าไปหาเพิ่นพี่น้องเอ้ย มาสัมภาษณ์แม่ใหญ่ เงิงเนาะ เสียงจริงตัวจริงเลยพี่น้องเอ้ยว่าผีมีจริงบอกคือในใด
สบายดีพี่น้องเออ
โดยโดยป่า
มียัง นะร้านเออแรก
ขอบใจ
มียังอัน แม่ยายเคี้ยวเพิ่น นอน
พ่อใหญ่กันเนาะนอนอยู่อ่างลางเนี่ย
สบายดี พี่น้องมันฮ้อนตัวใหญ่
อ่ะ ดีไม่แห้งพ่อใหญ่เอ้ยอ่ะผมโพผมใส่ลูกหลานขอบใจหลายๆแม่ใหญ่เอ้ยพระพ่อใหญ่เอ้ยพังขอโทษ
เดี๋ยวภาพมันมีมาฮ้อน จนหิวนอนซ้ำ
<laughs> พ่อใหญ่เอ้ยพังเสียงจริงใจจริงเด้อ
เลย
ตัวจริงจริงเนาะแม่ใหญ่เขียวอันแม่ โอ้ยลงหนาลงหลังพี่น้องเอ้ย
ยังไงก็
<laughs> ขอโทษขอไปแม่ใหญ่เงื่งเพิ่นเสียน สัมภาษณ์เรื่องผีมีจริงเพิ่นว่า
เออกะกะมีแท้แล้วพี่น้องเลย
ว่ามาว่ามา
เออ แต่กี่เนาะกะสิเราสภาพเออเราสภาพ
เราเราเพิ่นพังเด้อ
สบายดีพี่น้องพังพีมีจริงก่อนเด้อพี่น้อง
แต่ อืมสบายดีพี่น้องเออกะสิเว้าสู่พังเนาะ
นางพี่ฟังพีมี
อาจารย์
โดย
จริงของ
เอ
โดย
แม่ยายเงิง
อสิเว้าสู่พัง
เนี่ยร่องมา
แต่แม่ยายเคี้ยวนี่ก็ได้สี่ห้าปีเนาะ
โอ้ยเอาไปอีก
แม่ยายเคี้ยวแม่ยายคูนเขาเพิ่นเกิดรุ่นเดียวกันเด้กับแม่ยายจื้น
พอพอ
โดย
เออแม่ยายจื้นน่ะเป็นลูกละสาวว่าซะซะ เพิ่นละแม่ละเพิ่นละแต่งให้ห้องบ่มีลูกมีผัวจักคนเด้ แม่ผู้ขาก็บ่มีผัวแต่กี้ ผู้ขาก็ได้อายุสิบสาม สิบสี่ปี ผัวเพิ่นคือพ่อผู้ขาก็ไปเอาเมียน้อยคือว่าหั่นแหละ แล้วก็บาดนี้ละสาวนี่ก็บ่ก็เป็นแม่ห้างอีกก็ได้แต่นะยายจื้น
โดย
กับสาวโมลาเพิ่นหักเพิ่นก็บ่ยั่งพี่น้องเด้
เสียชีวิต
เสียชีวิตแล้ว
เออเสียชีวิตได้หกได้เจ็ดปีเพิ่นละเสียชีวิตอันสาวโมลาน้องแม่ยายจื้น
โดย โดย
ก็สิเล่าสู่พังเนาะ
โดย
กับมีมือหนึ่งละมี จักเฒ่ายัง ตายในบ้านไม่เฒ่าโอบอกคือไม่เฒ่าใดว่าจะซะ
เดี๋ยวโอ๊กอ่ะ
อืม
เดี๋ยวว่างล่ะ
แล้ว ตายแล้วเพิ่นเลยอยากไปลินมากะหลอกได้แม่ยายจื้นนะเพิ่นมักมากะหลอกได้พี่น้อง
อืม
<laughs> เพิ่นเลยว่านั่งกินข้าวนำกันอยู่ยามมื้อแลงนี่ตอนเจ็ดแปดเจ็ดแปดโมงนี่แหละ อัน โตนอนกับมัน แม่ยายจื้นก็นอนกับอีจื้นเด้อเพิ่นก็ว่าสิแหละ
โดย
เออเพิ่นนอนกับอีจื้อห้องห้องน้อยเนาะ ว่าห้องเดียวห้องเดียวกับแม่ยายจื้นจำอีมวยนี่แหละนะนี่นี่จำนั่งจำน้องมวยนี่เลยนี่แหละจำนี่แหละ
จำน้องมวยเลย
หักนอนอู
โดย
เพิ่นก็ยั่วให้นอนอูว่า ให้ผู้ขานี่นอนนำว่าจะซะนอนนำยายจื้นน่ะ
โดย โดย
ผู้ขาก็อายุสิบสาม สิบสี่ปีกับบาดนี้ก็นอนนะเพิ่นว่า
ไอ้เนี่ย
สิให้เงินสิบกีบเพิ่นว่า
โดย
เออกับ ตะกี้ให้หากีบเวลาทิมให้อีกอ่ะให้นอนนำกับน้อง
อืม
ให้เพิ่มมาอีก
สั่ง
เออให้
เนาะ
ไปไหน
เพิ่ม กับบ้านนี้กับนอนกับเป็นยายจื้นสองคนนั้นเป็นยายจื้นกันน้อยๆสำนางมวยนี่
ผมจะบอกเรื่องก้อนหกบาทไปสั่งว่า
โดย
หักนอนอู
โดย
อืมเที่ยงน่ะก็แอมดอกแอมหอกไปเบิดนะ
โดย
ยังบ่แอมแต่ทางลงว่าจะจ้ากับซึ่ง กับยังบ่แอมแต่สองห้องว่าจะซะเตียงน้อยๆดอก
โดย
บอนคันไดไก่ขึ้นน่ะก็เงือกขึ้นแล้วยามมันแดงก็เงือกแล้วบาดนี้ย่านคือย่านว่าจะซะ ก็มานอนแล้วนี่ก็เที่ยงนี่แหละในในโน่นสูงนี่บอน มันโผกเบิดได้นี่บ้านนั่นคนนี่บ้านบ่าวบอยบ่าวแม่นี่มันโผกเบิดได้เป็นป่าจิกป่าหั่งเบิดได้
แต่เพื่อนผู้ขาแม่นป่าเบิดพี่น้องเอ้ย
เออป่าเบิดแถวเรือนแม่ใหญ่แม่ใหญ่เขียวใหญ่ขาวนี่มีแต่ป่าเบิดแหละ มี <laughs> รถ
ป่าไม้หกดงนาเนาะ
มีเทียงนะฮันเออมีเทียงอยู่โน่นตัวนั่นแหละ มีเทียงแล้วนอนบ้านนี่โน่นสูงน่ะกับป่าอึ่งป่ากบว่าจะจะ ย่ำเดือนหกนี่กับไปเอาเซลและอึ่งนะฮัน ก็นอนแล้วเป็นให้นอน
ยายเอ้ยให้หลานไปหลีกข้างนั้นมันโอนพังเพิ่นพังพื้นผีนี่เนาะเพิ่นสิบ่ได้ยินละเอียดอันเล่า
อ่า เออก็นอนแล้วบ้านนี้ ผู้คากันนอนแล้วนอนรถบ้านนี้รถย่างขึกขึกได้บ้านนี้ย่างได้
โดย
ผู้คากันก็นอนแล้วก็ซ้อมแต่หนทางในคันใดน่ะไม่ยังมาย่างแมวบ่ มาเฮ็ด กะปิดข้าวตะกี้ผัดข้าวตำเนาะผัดไส้กะปิดเด้ตำ แล้วเฮ็ดกะปิดพลวงพลวงอยู่อ้ามีหยังเด้ว่ะ
โดย
แม่ยายจื้นน่ะผัด ผู้ขานี่นอนกินนาคาพาบ้านนี้ ของมันเฮ็ดกะลืนกะลิงอยู่ย่าน
โดย
ยายจื้นนี่ก็แค้นอูอยู่ในคือนี่เลยอยู่ทางหลัง ย่างคึกไปคึกมาคึกไปคึกมาแล้ว ผู้ขาก็นอนแนบบ่ติงแล้วมาดึงหมอนนี่หยุดหยุดสามบาทนี่ อืมแข้งแข็งแล้วบาดนี้กระตากับซ้อมแต่ขะไดหักบ่เห็นขึ้นเห็นลง
โดย
น้อยหนึ่งก็ย่างคึกไปคึกมาก็ เทียงกับคุ้ยเป็นหวนหวนแล้วบาดนี้ คือยังแม่นสังเกตว่าเพิ่นขึ้นคือได้พี่น้อง
โดยโดย
เออต้นถึงโลด
โดย
น้อยหนึ่งขึ้นขึ้นผัดต้นถึงอีกต้นปุ่นต้นพี่ย่างไปย่างมาอยู่รถ จนสิแจ้งผู้ขากับผู้เดียวไปใช้จนแข็ง
แม่ใหญ่เขียวสิขอถาม
อ่า
หัวเจ้าบ่ได้หลุดหมอนบ่
ว่าบรุษกันซ้ำสิรุษอยู่แล้วก็จนแข็งกระเดอยู่แล้วกันห้องมันมันแก่ชามบาทนี่กันอืม ว่า
ขออภัยพี่น้องเอ้ยเอื้อยผู้ค้าเราผู้ค้าเรา
อืม
เราอยู่เรื่อยให้พังน่ะเนาะ
อืม
ผู้ค้าก็จะเล่าให้พ่อแม่พี่น้องว่าผีมีจริงแท้
อืม มีจริงพี่น้องเลยหักจักสิพี่เผคือพี่หยังว่าเพิ่นจ้างเลยได้เงินได้ถูก
สมัยตะกี้มันเป็นเปรตอยู่แล้ว
พี่น้องเอ้ยอย่าเอาเด้อเงินน่ะเด้อคันเอาเงินน่ะ ผีเฮ็ดใส่อีหลีพี่น้องเอ้ยเออ
เออแม่นแม่นเป็นนำเพิ่นเอาเงินน่ะแล้ว
เออ ถ้าว่าบ่มีเงินนี่กับผู้ขาก็เคยนอนอยู่ไม่ยังบ่ให้มาดึง
อืม
บัดเอาเงินรถห่วยมาดึงหมอนก็มาเออมันเป็นน้ำเงินได้พี่น้อง
มันเป็นย้อนเงินเนาะ ย้อนเงินสิบกีบพี่น้องเอ้ย
และแต่ว่าเออก็ว่า
สมัย
อืม
เว้าผิดเว้าพลาดก็ขอโทษขออภัย
สมัยเก่า
อือฮึ
เราพื้นผีเนาะว่าจะจัดตะกี้
<laughs> ผีมีจริง
เออผีมีจริงอะลี
มาแล้วมันไปทางใดบัดแล้วนั่น
บ้านละครชี้แจ้งแล้วห้องผู้ขาก็นอนบ่รับและย่านแข้งกระเดอยู่
อือๆ หึ
แข้งและขาให้แต่
โอ้ย
ละสาวมากับบ่มาจักเถื่อ ต้นแจ้งเพิ่นก็ได้จังมากับบ้านนี้ไก่คันมันมันหนีได้มันหนีเองได้จะมันไปใจแหละ
อืมมีสมอยไปเลยบ่
ชะม้อยไปเลยมันก็บ่ได้ก็ไปลงคันใดอีก
โดยโดย
จะมันไปทางไหนแหละ อืม
กวนอยู่เบิดคืนจนบ่ได้นอนพี่น้องเอ้ยแม่ใหญ่
เออจนไก่ขัน
เงิงนะ
เออ บ้านนี้ผู้ค้าเลยหลาบเลยบ้านนี้เพิ่นให้นอนก็บ่บ่นอนแล้วบ่าย่า
ย้อนเงินย้อนเงินสิบกีบบ่
อ่าย้อนเงินสิบกีบ้
โอ
เออ
อ่ะ
ย้อนเงินสิบกีบ
อืม
อยากให้นายจื้นตื่นให้นายจื้นให้กับบ่บ่มีให้มีชะม้อย ว่าอยากให้นายจื้นให้อยากให้ผีแตกไปว่าซั่นซะ
โดยโดยอ่ะ
กับยังบ่ให้นายจื้นก็ช่อยม้อยย้อนชอดแจ้งนายจื้นนะเออเออ
อืม เขาแจ้งบ่จนแจ้งเขาโลบ่บาดนี่นะ
เออก็เคยเลี้ยงกันนายจื้นนี่เออ
แม่นฮะ
เคยเอากันมากับผู้ขาเนี่ยง่ายเงื่งเลยเอา
โดย
เออ
อืม
เอาน้ำละสาวว่าซะซะละสาวกับบ่มีผัว
โดย
คือผู้ขาเองกับบ่มีพอกัดคนต่อเอากัน
โดย อยู่นำกันเนาะแต่บ่วมกัน
อยู่นำกันมีแต่บ่บ่มีลูกบ่มีผัวนะละสาวกับแม่ผู้ขานี่เออ
กับพ่อกับแม่เลี้ยงกันตะกี้
บ่มีบ่มีผู้สอนลำไส้
โดย โดย
แต่นอนน้ำงัวน้ำควายไปยามแล้งก็ได้ว่าซะซะ
โดย โดย คือว่าลูกเรื่องพี่นี่มันจบเท่าตอนนี้บอกเป็น
ว่าจบเท่านี้แล้วของมันเบิดเท่านี้เลย
เออ อ่ะ
อืมอ่ะขอจบคลิปตอนนี้ละ
ท้ายสุดเขาไว้
<laughs> ก็เบิดเท่านี้แหละ
ท้ายสุดเขา มาฮอดนี่ผู้ขาสิเขาโพสต์คลิปแม่นก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอาเตะแม่ใหญ่เขียวเด้อพี่น้องเด้อมีกำลังใจสู้ๆต่อไป ท้ายสุดเขาอวยไส้ให้พรคุณศรีพระรัตนตรัยแก้วทั้งสามและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในโลก จงปกปักรักษาครอบครัวของพวกท่านให้อยู่ดีมีแห้งอยู่เย็นเป็นสุขสุขภาพ เข้มแข็งมั่นยืนรุ่งเรืองสุขกายสุขใจด้วยเถินสาธุ
สาธุ
สบายดีบ๊ายบายพี่มีจริงเด้อพี่น้องเอ้ยย้อนเงินอันสิบกี่พี่น้องเอ้ย